前だけを見てさ掲げよう。 Brave your flag, brave your flag 戦うため。
วันนี้จะมาพูดถึง เจ็ด ข้อควรรู้เพื่อเล่น Dragon Traveler แบบ Ezymode คือคลิปนี้บอกหมดแบบแค่สั้นๆ แต่คุณเล่นเป็นเลยและรู้ว่าคุณต้องทำอะไรยังไงบ้าง และ footage ทั้งหมดเนี่ยผมอัดโดยการใช้มือถือด้วยนะ ฉะนั้นมันจะดูปะติดปะต่อนิดนึงเพื่อที่จะได้บอกทุกคนว่าเกมมันไม่แดกสเปคนะมันคือสายฟรีเลย footage ที่คุณเห็นคือสายฟรีเลย ผมเล่นแบบ non-stop hit ไม่หยุดเลยเพราะว่ามันมันแล้วมันก็กดได้ทั้งวันจริงๆ เพราะว่ามันจะมีแก้นู่นแก้นั่นแก้นี่แล้วก็มันจะพอผ่านในจุดที่มันติดได้ครับแล้วมีซับไทยด้วยนะแล้วก็เป็นภาคญี่ปุ่นได้ feel เมะมากๆกาชาก็ออกง่ายอันนี้อาจจะเป็นที่ผมเองหรือเปล่าต้องไปลองดูคนอื่นร่วมด้วยว่า rate มันออกง่ายไหมเพราะผมออกก่อนการันตีตลอดเลยส่วนงาน cutscene เนี่ยคือแนวเมะน่ารักน่ารักเลยนะครับแต่บอกก่อนนะเล่นตัวผู้ชายเถอะฮาเลมจัดคือสาวๆนี่คือสะบึ้มหึ่มกึ้มกิ้วและตัวระบบในเกมเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเยอะมากๆผมเล่นถึงสิบชั่วโมงครับจริงๆเกินและสิบชั่วโมงที่ผมพูดถึงเนี่ยมันยังไม่หมดทุกฟังก์ชันเลยนะผมยังไปไม่ถึงบางฟังก์ชันเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับเกมมันเข้าใจไม่ยากเกมมันสอนง่ายที่เหลือคือคุณลองผิดลองถูกในการจัดตี้อะไรของคุณและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับเรื่องแรกคือระบบกาชาครับ rate กาชาเกมนี้เนี่ยแต่ละตู้มันมีการันตีไม่เท่ากันเอาตู้แรกก่อนมาถึงครั้งแรกเนี่ยยี่สิบ roll การันตีแจกเลยหนึ่งตัวไอ้ตัวนี้เนี่ยจะได้เหมือนกันทุกคนทุก ไอ ดี นะครับเป็นตัวนักเวทธาตุไฟครับตัวนี้ใช้ skill และกวาดหมู่ถือว่าใช้ในช่วงต้นดีแล้วกันผมยังไม่ได้ไปถึงขนาดได้ลอง combination ขนาดนั้นส่วนต่อไปเนี่ยพอคุณเปิดกาชาถึงจำนวนหนึ่งจะปลดล็อกตู้ limited ครับตู้ limited หรือว่าตู้ pick up นั่นแหละก็จะเป็นตัวละครที่จะเป็นตัว rate up อยู่ตรงนี้จะใช้การันตีที่ไม่เท่ากันโดยที่ตู้ปกติการันตีจะอยู่ที่สี่สิบ roll ได้หนึ่งตัวแน่ๆสำหรับ เอส เอส อาร์ ส่วนตู้ pick up หรือตู้ limited เนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบ roll ครับจะเป็นตัว เอส เอส อาร์ plus ไม่มีหลุด rate นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีตู้อื่นตามมาอีกซึ่งผมจะไม่พูด rate ให้นะมันจะมีตู้อาวุธเทพตู้ skill เทพแล้วก็จะเป็นตู้ตัวละคร เอส เอส อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ แบบ Extreme อะไรแบบเนี้ยอ่าเดี๋ยวมันจะตามมาทีหลังครับแต่ spoil ไว้เลยว่าพวกอาวุธเทพ skill เทพเนี่ยช่วยเพิ่มพลังเยอะมากตรงนี้เนี่ยทำให้ดีคุณเติบโตเยอะกว่าการที่คุณมานั่งสแปมเปิดตัวละครนะครับส่วนตัว เอส เอส อาร์ อี เอ็กซ์ เกมเขาไม่ได้แจกอะไรให้ผมมาทดลองฉะนั้นผมยังไม่มีเหมือนกันเรื่องต่อไปคือแล้วเราจะฟาร์มยังไงล่ะจริงๆจะบอกว่าทุก content ในเกมเนี้ยแม่งให้เพชรหมดเลยครับการที่คุณได้ตัวละครมาก็จะมีการปลดล็อกคอลเลกชันได้เพชรและพอเวลาคุณอัพดาวตัวละครนั้นๆที่ได้มาก็ได้เพชรและพอมันดาวขึ้นไปจนสุดแล้วมันต่อเป็นดาวม่วงได้ต่ออีกซึ่งก็ใช่ครับได้เพชรคุณเคลียร์ตามด่านมันจะมีทางด้านล่างเนี่ยผมขึ้นให้ดูในจอเลยครับพอคุณเคลียร์ตามด่านเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าคุณจบเนื้อเรื่องถึงเท่านี้คุณจะได้เพชรอันนี้คุณจะได้ตัวละค ร ซึ่งจนมันแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกมาให้แล้วแล้วเนี่ยนะต่อไปก็ยังแจกเพชรอีกต่ออยู่ดีครับพวกกิจกรรมอีเวนต์ในเกมก็แจกเพชรความสำเร็จในเกมก็แจกเพชรส่งสำรวจก็แจกเพชรวิ่งใน world ก็แจกคือทุกอย่างมันแจกเพชรหมดเลยแล้วแจกเยอะมากประเภทแบบในตอนช่วงต้นน่ะเล่น สองถึงสาม ชั่วโมงมีเพชรหลักหมื่นนะคุณฉะนั้นถ้าถามว่าฟาร์มเพชรยังไงบอกเลยครับว่ากดทุกอย่างในเกมอะไรมันขึ้นแดงทำได้ทำให้หมดทุกอย่างมีเพชรทั้งนั้นครับนี่ไม่นับเรื่องพวกตั๋วกาชาที่แจกได้ฟาร์มได้กันอีกนะอ๋อ ต่อไปเรื่องของการอัปเกรดตัวละครที่เราเอามาเล่นครับคือตัวละครเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ละกันอันแรกคือ preview ในตรง preview เนี่ยมันจะมีการอัพเลเวลกับการขยาย cap level ครับหลักๆเราทำการขยาย cap level ไม่ใช่แค่เพื่อ status ครับเราทำเพื่อปลดล็อก skill ครับคือปกติแล้วจะมี skill อันแรกสุดใช่ไหมครับอันนั้นคือ skill ultimate ที่เวลาเราจ่ายแล้วจะมีการกิน skill point ของเราอ่าแต่พอคุณขยาย cap มันจะมีพวก skill auto บ้างมี passive บ้างที่มันจะปลดมาตามเลเวลครับพอคุณขยาย cap ปุ๊บมันไปถึงเลเวลนั้นปุ๊บมันจะได้ skill นั้นมาเลยนั่นเองครับโดยตรงนี้มันจะแบ่งตาม rank ของตัวละครด้วยนะครับเช่น เอส อาร์ เนี่ยจะได้ถึงช่วง หกสิบ ครับพอ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะได้จนถึง แปดสิบ เลยที่มันจะมี skill เสริมมาพูดง่ายๆคือจำนวนช่อง skill เสริมมันจะมีน้อยกว่ากันนั่นเองครับเทียบตามระดับของตัวละครต่อไปคืออุปกรณ์ครับอุปกรณ์เกมนี้ไม่มีขยะนะครับคือถึงเวลาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาชิ้นเดียวกันมาผสมกันเพื่อเลื่อนขั้นโดยเป็นชิ้นที่สูงกว่าได้มันก็จะเป็นระบบหนึ่งดาวเสร็จไปสองดาวเปลี่ยนสีหนึ่งดาวเสร็จไปสองดาวเปลี่ยนสีเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆได้แบบนี้ครับฉะนั้นของเก่าก็เอามาผสมขึ้นได้ไม่ใช่ได้มาแล้วต้องขายทิ้งส่วนฟังก์ชันที่เป็นการอัพดาวก็คือการที่คุณได้ตัวซ้ำมาก็เอามาเพิ่มดาวก็จะเป็นการเพิ่ม status ให้กับตัวละครตัวนั้นๆเพิ่มเติมเข้าไปด้วยและคอลเลกชันครับคอลเลกชันเนี่ยก็คือการที่คุณได้ตัวละครมาอัพดาวตัวละครไปตรงนี้จะมีการให้ status กับเรานะครับแต่ว่าเป็น status รวมนะครับไม่ได้เป็น status ของตัวละครนั้นๆอย่างเดียวนะเนี่ยคือทั้งหมดแหละของหน้าระบบอัปเกรดตัวละครจริงๆมันจะมีเรื่องเปลี่ยนคลาสอีกแต่ว่าผมไปไม่ถึงจริงๆเล่นหลักสิบชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงคุณฉะนั้นเอาไปแค่นี้ก่อนต่อไปเรื่องของระบบ เอ เอฟ เค ครับระบบ เอ เอฟ เค เกมนี้เนี่ยทำให้คุณสามารถได้ทรัพยากรโดยมันจะเป็นทรัพยากรที่เอาไว้อัพเลเวลตัวละครขยาย cap level ตัวละครและอุปกรณ์สวมใส่ครับจริงๆมันมีเงินด้วยแหละโดยวิธีการที่จะเพิ่มไอการได้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยคือถ้าเป็นพวกประเภทเงินอุปกรณ์สวมใส่และเลเวลตัวละครเนี่ยคุณจะต้องเล่นที่เนื้อเรื่องหลักครับและมันจะทำให้เราได้มากขึ้นเทียบกับระยะเวลานั่นเองส่วนทรัพยากรส่วนที่เป็นการขยาย cap ตัวละครเนี่ยจะต้องไปลงเมืองมังกรร้างครับคนนี้จะทำให้เวลาที่เราได้ของมาเพื่อปลด cap ตัวละครเนี่ยจะได้มากขึ้นครับและมีสูตรเร่งรัดก็คือคุณสามารถกดเร่งได้ครับกดแล้วก็จะได้มาเลยนั่นเองสองชั่วโมงต่อการกดหนึ่งครั้งครับส่วนกดได้เยอะน้อยมันมีเรื่องของระดับ วี ไอ พี คือการเติมเงินให้เกมเพิ่มเข้ามาด้วยต่างหากอีกทีนึงนะคำถามต่อไป แล้วเอาทรัพยากรจากไหนครับพี่คือเกมนี้แม่งมีหลายโหมดจัดเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้แล้วกันนะครับโดยจะให้ trick หนึ่งอย่างก็คือเราควรจะฟาร์มหนึ่งอย่างแล้วเปิด auto ไปครับวิธีการก็คือคุณเล่นที่ content นั้นๆแล้วคุณกดพับจอครับมันจะมีสัญลักษณ์พับจออยู่เมื่อคุณปลดล็อกฟังก์ชันแล้วนะแล้วมันจะสามารถพับจอแล้วไปเล่น content อื่นได้หลักๆแล้วจะสลับกันระหว่างท้าทายกับเมืองมังกรร้างครับฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ท้าทายก่อนท้าทายเนี่ยคือตะลุยด่านปกติครับส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องลงอย่างแรกเลยคือทุกครั้งที่ผ่านในแต่ละด่านจะได้ทรัพยากรที่เอาไว้ up level ตัวละครครับและในช่วงต้นเนี่ยมันจะมีการที่คุณจะได้ตัวละครฟรีก็คือซิกฟรีดมาด้วยเวลาที่คุณผ่านเนื้อเรื่องไปถึงจุดจุดหนึ่งจะได้ซิกฟรีดเพิ่มขึ้นมาครับมันจะเป็นภาพแบบนี้เลยคุณและเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามด่านที่เราปลดล็อกครับโดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเวลามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเกมจะมีการสอนและบอกคุณทั้งหมดครับไม่ต้องห่วงไม่งงแน่นอนครับผมเล่นถึงสิบชั่วโมงแล้วผมยังปลดไม่ครบเลยครับคุณต่อไปคือผจญภัยโลกมายาครับเวลาที่เรามีการถ่ายเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดแผนที่ไปในตัวหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีหัวข้อผจญภัยโลกมายาโผล่เข้ามาครับดูทางด้านขวามือนี้ซึ่งไอ้ผจญภัยโลกมายาเนี้ยมันก็เหมือนสำรวจโลกอะครับมันทำให้คุณได้ทรัพยากรฟรีแต่ว่ามันเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะและสุดท้ายครับคือระบบส่งครับไอ้ระบบส่งเนี่ยจะเป็นการที่เหมือนกับคุณส่ง request board อะไรแบบเนี้ยที่จะต้องมีการใส่ตัวละครตามนี้ใส่ตัวละครที่เป็นประเภทนี้ระดับนี้ขึ้นไปแล้วก็จะสามารถรับทรัพยากรได้นั่นคือระบบการส่งครับหมดแล้วสำหรับหน้าแรกต่อไปคือหมวดหมู่ผจญภัยครับอันแรกของผจญภัยคือเมืองมังกรร้างที่คุณจะลงไม่ใช่แค่เพื่อทำให้คุณได้ทรัพยากรตอน เอ เอฟ เค มากขึ้นแต่ทุกครั้งที่คุณผ่านคุณจะได้ทรัพยากรที่เอาไว้ปลด cap ตัวละครด้วยเช่นเดียวกันครับและนอกจากนี้มันจะมีของแถมมาคือชิ้นส่วนของตัวละครครับมันจะได้มาเป็นตัวสุ่มนะครับพอคุณเก็บชิ้นส่วนครบคุณกดใช้จากในกระเป๋ามันจะกลายเป็นตัวสุ่มออกมาซึ่งในตัวสุ่มอันนี้มันก็จะแบ่งตามสีของมันเลยครับโดยที่เล่นไปถึงจุดหนึ่งได้ เอส เอส อาร์ ฟรีมาเลยด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ไกลด้วยครับใช้คำว่าวันแรก day one ถ้าขยันเล่นหน่อยนึงเนี่ยประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปถึงกันแน่ๆครับส่วนต่อไปคือ Wonderland ครับ Wonderland เนี่ยมันจะเป็นหมวด Tower Defense ของเกมนี้ครับสิ่งที่ได้เนี่ยมันจะแบ่งตาม dungeon อันแรกจะเป็นของ up level ตัวละครครับอันที่สองจะเป็นเงินอันที่สามจะเป็นของปลด cap ตัวละครครับแต่ไอของปลด cap ตัวละครจะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยตรงที่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือน Infinite Run ให้คุณตีถ้าคุณตีมอนได้ไม่ครบอย่างเงี้ยคุณก็จะได้ทรัพยากรน้อยครับและสุดท้ายก็คือของปลดดาวครับของปลดดาวมันจะเป็นโปลิงตัวหน้าตาแบบนี้เลยครับซึ่งผมกดสแปมเข้าๆออกๆให้ดูเห็นใช่ไหมมันสามารถใช้แทนการปลดดาวตัวละครได้ครับตามสีตามดาวของโปลิงตัวนั้นๆเลยอย่าดูถูกนะคุณหลังๆต้องมีมาทำดาวม่วงดาวม่วงกันนะต่อไปคือแชมป์การต่อสู้ครับดันนี้จะได้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ตัวละครเราจะโตขึ้นเยอะมากๆจากดันนี้ครับเพราะว่าช่วงแรกอุปกรณ์สวมใส่หายากมากครับต้องหากันจากดันนี้แหละซึ่งสายฟรีอย่างผมที่เล่นเนี่ยก็เป็นสายฟรีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเติมไม่ได้มันเซิร์ฟ test แรกๆก็จะมีอาการเล่นไม่ผ่านครับมันจะต้องใช้เวลาจนเลเวลถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะช่วงปลด cap แปดสิบครับและจะเริ่มเล่นผ่านเองกันได้แล้วมันอยู่ที่ว่าคุณได้ใช้ตัว damage กี่ตัวด้วยแหละอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าผมขอใช้จุดนี้เป็นตัวตัดเลยแล้วกันครับคุณจำเป็นที่จะต้องเคลียร์แชมป์การต่อสู้ให้ครบก่อนที่คุณจะไปนอนครับเพราะว่าวันต่อไปมันจะได้รีโควต้าใหม่แล้วมันก็จะเปลี่ยนดันวนไปนะมันคืออุปกรณ์เหมือนเดิมนะแค่มันจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นพิเศษบางชิ้นเช่นวันนี้เป็นหมวกวันต่อไปเป็นเสื้อคือมันได้ทุกส่วนนะคุณแค่ชิ้นที่มันเป็นเสื้อเป็นหมวกเนี่ยมันจะได้แบบ extra อะไรประมาณนั้นต่อไปคือสำรวจเขาวงกตครับอันนี้มันจะเป็น feel เหมือนคุณลงไปในดันมืดแล้วก็เล่นเป็นเกม ทู ดี อะครับก็เดินกดเรื่อยๆไปตามด่านแบบเกมยุคเก่าคุณแล้วก็มี puzzle ให้แก้ถ้าเจอมอนก็ตีมอนตามเหมือนตาม map ปกติครับตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นตั๋วกาชาต่อไปคือรอยแยกแดนเทพครับก็คือ roguelike ของเกมนี้ครับสิ่งที่คุณได้คือผงออโรราครับซึ่งไอ้ผงนี้ก็จะเอาไปปั่นทรัพยากรในตอนท้ายพอคุณจบอันนี้คุณดูในจอดิเล่นเสร็จปุ๊บพากูเข้าบาคาร่าทั้งนั้นครับใช่แล้วเอาผงออโรรามาทำแบบนี้แหละก็เลยทำให้เราได้ทรัพยากรหลายอย่างในการลงอันนี้เหมือนกันไม่ยากนะคุณเพราะว่าในตอนช่วงแรกมันจะมีตัวแจกมาให้เราที่เอาไว้เล่นแค่ในนั้นนะนะเหมือนตัวช่วยแล้วกันใช้คำนี้ต่อไปคือหัวใจปีศาจครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการให้ของที่สามารถเอาไปเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครได้ซึ่งการที่เพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยมันจะทำให้เราได้พวกเหมือนเป็น animate background ของตัวละครนั้นๆมาเปิดในหมวดนั้นด้วยเลยครับแต่ถ้าให้ผมเรียกชื่อไอ content นี้นะผมขอเรียกว่าหมวดจีบสาวก็คุณดูดิเอามือจิ้มหน้าขนาดนี้แล้วไม่ต้องห่วงคุณเกมมันมีซับไทยอ่านได้อยู่แล้วครับอ๋อลืมบอกซิกฟีดที่มากับเราแต่แรกนะเออน่าน่าจะน่าจะหลวงเราเพราะว่าเห็นว่าจะแต่งงานกันพอพอไปอันอื่นต่อต่อไปคือค่ายฝึกฝนครับค่ายฝึกฝนเนี่ยจะสอนพวก tactic ต่างๆให้กับเราคำว่า tactic คือเกมจะบอกเราเช่นตัวละครที่เป็นประเภทนี้จะตีช่องแบบนี้นะตัวละครที่เป็นประเภทนี้จะตีแบบนี้เอาไว้แก้แบบนี้ได้นะแล้วก็แจกเพชรเราครับง่ายๆแค่นั้นเลยคุณแต่มันมีไม่เยอะมากนะผมบอกก่อนจริงๆมันมีอย่างอื่นอีกนะมันมีพวกบททดสอบศักดิ์สิทธิ์ลานประลองบททดสอบของเทพีผมยังเล่นไม่ไหวครับฉะนั้นผจญภัยขอแปะไว้แค่นี้ก่อนส่วนต่อไปก็คือ arena ครับ arena ในตอนแรกผมไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดจริงจะเป็นแบบนี้ไหมนะมันจะมี arena ที่คุณจะสามารถไปตีเหมือนตี bot ที่ไม่ใช่คนนะครับแล้วมันได้เพชรได้แล้วผมตีมาสองวันคือสิบรอบแล้วอะยังมีห้าร้อย สามร้อยให้ผมตีอยู่ต่อได้เลยอะคุณคิดเอาแล้วกันก็ arena นี่คือผมใช้คำว่าช่วงตั้งต้นฟาร์มเพชรเลยจริงๆมีอย่างอื่นอีกนะครับแต่ว่าเอาแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเพราะแค่นี้คุณก็เล่นกันพ้น day one แล้วล่ะสำหรับบางคนแล้วต่อไปคือคุณจะทำยังไงให้ ไอ ดี คุณเก่งขึ้นอย่างแรกครับเรื่องของตัวละครตัวละครเนี่ยจะทำให้ ไอ ดี เราเก่งขึ้นได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอลเลกชันเอ่ยหรือว่า up level ตัวละครเอ่ยโดยที่ ไอ ดี เราจะเก่งขึ้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ไม่ใช่ฮะมันคือคุณจำเป็นที่จะต้อง up level ตัวละครและ skill มัน มีการปลดล็อกครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เพิ่มเลขพลังให้ ไอ ดี คุณเยอะ แต่ว่ามันช่วยให้เก่งขึ้นเยอะมาก เพราะเดิมที่คุณจะจ่าย ultimate ต้องสลับกันจ่าย แต่พอคุณปลดล็อกแล้วมันจะมี skill auto มาให้นั่นเองครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ skill เดียว มันมีหลาย skill และ passive บางอันแม่งอย่างเวอร์ ฉะนั้นตัวละครวิธีการดันที่ดีที่สุดคือปลด cap มันครับ เพื่อพามันไปถึงจุดที่มันสามารถใช้ skill พิเศษได้ ต้องลองไปอ่านดูว่าตัวไหนช่วยสถานการณ์นั้นๆของคุณได้มากกว่ากันครับ ต่อไปคืออาวุธเทพ อาวุธเทพนี่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเวลาคุณปลดไปเนี่ยทุกชิ้นที่คุณได้มามันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ไปประกอบร่างเป็นชิ้นใหญ่อะคุณ มันจะได้พลังของมันมาเองหมดแล้ว แล้วพอมันได้เป็นชิ้นใหญ่เนี่ยมันก็เอาไปใส่ได้ด้วยครับ เท่ากับว่าได้ไปเลยสองเด้งครับ แต่ว่ามันเปิดได้น้อยมากครับ คือวันหนึ่งคุณสามารถซื้อได้แค่ ห้า ครั้งเท่านั้นครับ มากกว่านั้นเนี่ยคือถ้าคุณมีตัวแตรมาเปิดก็เปิดได้นะ แต่ว่าคุณซื้อได้แค่ ห้า ครั้งต่อวันนั่นเองครับ ต่อไปคือมังกรของเราครับ คือตัวมังกรของเราเนี่ยจะมีทั้งการ up level ของมังกรเอง ซึ่งมันก็จะได้ค่า status ของมัน แล้วมันก็จะมีเรื่องของการที่เราจะใส่อะไรเข้าไปในมังกร ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเทพเมื่อกี้นี้ที่เอาเข้ามาใส่ได้ในรังมังกร และเดี๋ยวต่อไปจะไปพูดถึงอย่างอื่นที่จะใส่ได้อีกนะครับ ฉะนั้นมังกรเนี่ยตอนนี้มีแค่ไฟเล่นไฟไปก่อน มันมีธาตุอื่นครับ แต่ว่ามันเล่นค่อนข้างไกล ต้องมีหลักสิบชั่วโมงครับถึงจะสามารถปลดล็อกมังกรอื่นได้ แต่ถ้าเล่นเร็วๆก็อาจจะแค่ สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยมั้งนะ แต่เอาเป็นว่าช่วงต้นมังกรไฟไปก่อน มันช่วยคุณทำ damage ได้คุณ ต้องหมวดหมู่มังกรนี่บวกเยอะครับ และต่อไปคือ skill เทพครับ ซึ่งก็จะเอาไปใส่ที่มังกรได้เหมือนกันครับ โดย skill เทพเนี่ยผมกดกาชาไปเยอะมาก คุณดูเนี่ยในจอ ผมกดลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำเลย เพราะว่าพลังแม่งบวกมหาศาลมาก มันมีคอลเลกชันเยอะมากๆครับ แล้ว skill มันมีหลายบิวมากๆ ผมเลยแบบโอ้โหเหมือนเบิกเนตรอะแบบคนอยากเล่นนะคุณแต่สุดท้ายเลือกเป็นคีนั่นแหละครับ คือมันมีหลายบิวแล้วกันครับ ซึ่งผมตอบบิวให้ไม่ได้นะ แต่ส่วนนี้ช่วยเพิ่มพลังคุณได้เยอะ ซึ่งเดิมทีมันจะติดตั้ง skill ได้แค่ทีละอัน แต่พอคุณปลดขั้นไปเหมือนเห็นว่าจะสามารถใส่ได้มากขึ้นนะ ตรงนี้อาจจะผิดพลาดได้เพราะว่ายังไปไม่ถึง ต่อไปคือระบบสัญญาครับ ระบบสัญญาเนี่ยจะเป็นการที่เราเอาตัวละครที่มันเป็นตัวละครสายนั้นๆ ก็คือเช่น warrior สาย tank สายนักเวทสาย support อย่างเงี้ยใส่เข้าไปในแกนครับเสร็จแล้วคุณก็ทำการตีบวกแกนได้เลยครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากบวกพลังนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากครับ มันก็คงต้องรออนาคตที่ปลดสล็อตเยอะขึ้นนั่นแหละ มีตีบวกตีได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลมันไม่ได้ติดที่ตัวละครนะ และต่อไปคือไอ้ตรงผจญภัยโลกมายาครับ เมื่อกี้เราคุยไปแล้วที่ก่อนหน้านี้ แต่จริงๆแล้วมันจะมีส่วนเพิ่มเติมก็คือ มันจะมี content บางอย่างแล้วกันครับที่มันจะเป็น content ต่อสู้ติดกันหลายๆด่านครับ อันนั้นเนี่ยพอคุณผ่านแล้วจะได้ status ถาวรให้กับมังกร ก็ทำให้สามารถเพิ่มพลังให้ ไอ ดี ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะมากนะอะไรเงี้ยคือในบาง chapter อาจจะมีสักหนึ่งครั้งอะไรแบบเนี้ยแต่หลังๆอาจจะมีเยอะก็ได้มั้งไปไม่ถึง และต่อไปคือความสัมพันธ์ครับ คือความสัมพันธ์ที่คุยกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์รวมของตัวละครด้วยครับ เพราะความสัมพันธ์รวมของตัวละครทุกตัวใน ไอ ดี มันรวมกันถึงจุดหนึ่งก็จะมีการบวก status เพิ่มด้วยนั่นเองครับ ฉะนั้นความสัมพันธ์ก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเอาเป็นความสุขทางใจกันซะมากกว่า อ่ะทีนี้คุณเก่งแล้วแต่คุณไม่ผ่านด่านทำยังไงครับพี่ อย่างแรกเลยครับ คุณต้องไปดูความเข้ากันได้ของตัวละครก่อนครับความเข้ากันได้ของตัวละครคุณคือมันมี skill ส่งเสริมกันไหม อ่ะผมจะยกตัวอย่าง build ของผมให้ ผมเล่น build ที่เวลาที่มีการเสียเลือดจะได้รับหลอดโทสะขึ้นมาพอโทสะเต็มจะตีแรงขึ้น ตีเร็วขึ้นจ่าย skill แรงขึ้น หรือบางตัวก็จะมีอึดมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็จะหาพวกตัวที่มันมี mechanic ลดเลือดตัวที่มันสามารถแบบลดเลือดแล้วก่อนแล้วค่อยฮิวได้ เช่นตัวฮิวที่ผมใช้อยู่ที่เป็นม้านะครับตัวนั้นลดเลือดก่อนแล้วค่อยฮิวมันสามารถ trigger ตัวหลอดโทสะได้นั่นเองครับพอคุณได้เรื่องของความเข้ากันได้แล้วเนี่ยต่อไปคุณต้องมาจัดการเรื่องของตำแหน่งครับคือเกมนี้มันก็จะมีพวก assassin ที่มันจะวิ่งไปชนกับตัวแทงแล้วมันก็จะสามารถไม่พุ่งไปตีตัวหลังได้ ไม่จริง คือมันชนจริง แต่พอมันชนเสร็จเดี๋ยวมันก็โดดไปลงหลังมึงอยู่ดี มันกันได้แค่ตอนแรกครับ ตอนช่วงต้นเกมอะครับ พอช่วงหลังๆกลางๆเกมปุ๊บเนี่ยมันเริ่ม burst กันไม่ตาย พอ burst กันไม่ตายเดี๋ยวไอ assassin ตัวนั้นมันก็กระโดดไปตีตูดมึงเองอยู่ดีครับ ฉะนั้นถ้าใครจะโดนก็เลือกให้แม่งหนาๆหน่อยแล้วกันครับ จะได้ไม่เจ็บไม่แสบไม่คันมากนัก บอกไว้เลยอย่าคิดว่าวางตำแหน่งแทงแล้วกันได้ และบางทีการจัด position บางอย่างเนี่ยมันทำให้คุณชนะได้ เช่น การเอาตัวหน้าไปเรียงกันเป็นเส้นตรง ผมทำมาแล้วแทนที่จะเรียงหน้ากระดานมาชนใช่ไหมไม่เอาเป็นเส้นตรง แม่งกลายเป็นผ่านก็มีเหมือนกันครับ ฉะนั้นคิดไม่ออกมึงลองสลับมั่วๆดูช่วยได้ครับแล้วไปคือพอคุณเล็งตำแหน่งเรียบร้อยแล้วว่าโอ้ตรงนี้แหละฮวงจุ้ยมันได้ลำดับ skill ครับการลำดับ skill จะเป็นการเลือกตัวจ่าย skill ก่อนและหลังตาม priority ครับไม่ได้จ่ายตามลำดับนะเช่นจ่ายหนึ่งแล้วจ่ายสองแล้วจ่ายสามแล้วจ่ายสี่เปล่าครับมันจะจ่ายหนึ่งจ่ายสองจ่ายสามเอ้าหนึ่งวนกลับมาแล้ว ย้อนกลับไปจ่ายหนึ่งหมายความว่าเป็นการจ่าย skill แบบเรียง priority นั่นเองครับซึ่งเรื่อง skill มีผลนะครับยกตัวอย่างเช่น การจัดตี้มันมีการส่งผลได้เช่นใส่ support ไปหนึ่งตัวจริงๆเดี๋ยวเกมมันจะสอนคุณเรื่องนี้นะใส่ support ไปหนึ่งตัวจะทำให้เริ่มต้นมาคุณมี skill point มากกว่าเดิมสองแต้มอะไรแบบนี้มันทำให้เรามีตัว skill จ่ายเยอะขึ้นและระดับ skill มีผลเยอะอย่างบิวผมเนี่ยมีผลมากเพราะว่าผมต้องการจะให้ตัวนี้จ่ายก่อนเพราะตัวนี้ไม่มีโทสะเสร็จเอาตัวนี้จ่ายเพราะมันจะโดนมอนตีแล้วเกรดเต็มพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอุ๊ยเราจะใช้นักเวททำการฮิวก่อนนะพอฮิวใส่มันเสร็จมันโดนลดเลือดโทสะมันเด้งแล้วก็ให้มันใช้ท่าอะไรประมาณนั้นผมบอกเลยมันตอนแรกก็คิดจะมีอะไรว่าวนๆหรือเปล่าพอเล่นปุ๊บเอ้ยเชี่ยมันว่ะเกมนี้และถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างจนครบหมดเมื่อกี้นี้แล้วยังไม่ผ่านคุณต้องสลับของกับ reset level แล้วครับการสลับของเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยน build เช่นตอนนี้คุณเจอปัญหาว่าคุณเจาะหลังเขาไม่ได้เลยเพราะว่าหน้าแม่งแน่นมากคุณเล่นเป็น comp นักเวทเหมือนผมเลยโหวางเรียงยังไงแม่งเข้าไม่ถึงหลังนาทีวะจัดไปครับไปถอดสลับของเปลี่ยนไปตัวธนูแทนก็ได้หรือว่าเปลี่ยน assassin ไปล้วงฝั่งนู้นแม่งเลยก็ได้ครับแล้วคุณก็กด reset level ครับและถ้าถึงขนาดนี้ไม่ผ่านกดมือเลยครับคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากได้ assassin หรือว่าธนูแต่ว่าเราอยากจะเคลียร์กระจุกข้างหลังหรือเราอยากจะใช้ skill บาง skill ผลักมอนไปก่อนแล้วพอมอนไปกองก็ใช้ skill หมู่ไปกดใส่หน้ามันแต่มันต้องกดตามจังหวะเวลาไม่ใช่ว่าแบบมาถึงแล้วปล่อยให้มันกด auto ได้ตอน skill point มีอะไรอย่างเงี้ย get feel ใช่ไหมการกดมือช่วยได้หรืออ่ะคุณดูวันนี้เลยผมไปฟาร์มอุปกรณ์สวมใส่เวลาโดดไปฮิวเนี่ยถ้าผมไม่เล่นมือที่ dungeon นี้แม่งโดดโง่แม่งโดดควายมากคือมันจะไม่สามารถโดดและฮิวทุกตัวในตรงนั้นได้เว้ยคุณต้องกดมือเท่านั้นซึ่งพอกดมือปุ๊บผ่านชิวเลยทันทีเชื่อผม กดมือช่วยคุณได้ คุณก็ไปกดปรับ speed เป็นแบบไม่ต้องคูณสามเหลือแค่คูณหนึ่งอะไรอย่างนี้สู้ๆแล้วกันคุณ สุดท้ายแถมให้ไม่ได้อยู่ในหัวข้อครับ เรื่องตัวฟรีที่เกมแจก คือตอน login เนี่ยเกมจะมีแจกตัวหนึ่งอยู่แล้ว เอส เอส อาร์ นะครับ มันอยู่ที่คลิปที่แล้วที่ผมทำเดี๋ยวผมใส่ไว้เป็นแนะนำตอนท้ายก็แล้วกันเนาะเป็นคลิปแรก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เกมให้อยู่แล้วเนี่ยคือ Siegfried ครับ ซึ่งในตอนคลิปนั้นน่ะมันไปไม่ถึง เพราะว่าเขาเปิดให้ผม test ไม่ถึงจุดๆนั้น แต่อันเนี้ยผมเข้าไปถึงจุดๆนั้นได้แล้ว ตัว Siegfried เนี่ยจะสามารถปลดจนเป็นขั้น เอส เอส อาร์ ได้ครับ แล้วทีนี้ตรง เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไร มันได้ตัวมาครับ skill มันเปลี่ยนไปก็จริง แต่ว่าถือเป็นซิกฟลีดเหมือนกัน แต่มันไม่สามารถโยกเลเวลกันได้ครับ มันบอกว่าดาวไม่เท่ากัน แต่ในจอกูดาวเท่ากัน ผมก็ไม่รู้ว่าตอนคุณเล่นจริง มันจะทำแบบนี้ได้ไหม หรือว่ามันจะทำไม่ได้เหมือนที่ผมเจอ สรุปมันแจกเป็นคนละตัวกันหรือตัวเดียวกัน ผมก็ตอบให้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนช่วงอัพช่วงต้นคุณไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามันอยู่ดีๆกลับมาเลเวลหนึ่งใหม่เนี่ยไม่ต้องกลัวครับ เกมจะคืนทรัพยากรมาให้คุณ อันนี้เรื่องนี้ผมเจอมาแล้ว ฉะนั้นซิกฟรีดสามารถใช้ได้ยาวแน่ๆ เป็นตัวสายโทสะครับ ถ้าเลือดลดแล้วจะได้โทสะ แล้วก็เป็นเมียเราในเกมครับ ก็คือเกมแจก เอส เอส อาร์ Plus ให้คุณฟรีไปแล้วตัวหนึ่งที่เหลือคุณก็ไม่รู้ไปหาจัดทีมเปิดกาชาเอาแล้วกัน แต่จงจำไว้อย่าเปิดแต่กาชาตัวละคร อาวุธเทพ skill เทพ มีผลกับพลังใน ไอ ดี เยอะมากๆ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ